สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางลาว Vip ของวันที่ สิบ เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ สองตัวบนล่างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ สิบ เรามาสรุปของวันที่ เก้า กันก่อนค่ะ ผลที่ออกนะคะ เมื่อวาน สามตัวออก ศูนย์ห้าสาม ค่ะ ศูนย์ห้าสาม หลุดนะคะ หนึ่งศูนย์ล่างของเราให้เข้า หนึ่งศูนย์ นะคะ สรุปแล้วเข้าล่างนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ ของเราเข้าตัวกลับค่ะ มาตามต่อของวันที่ สิบ กันเลยจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบ นะคะ ฟังคำเตือนสักนิดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสถิตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ แนวทางลาว Vip ของวันที่ สิบ เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ นะคะ สองตัวบนล่างค่ะ วันนี้มีตารางกำลังวันให้ด้วยนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี สาม มี เจ็ด มี ห้า เก้า แปด หก และก็ศูนย์นะคะ ตัวที่เด่นก็จะมี สาม มี เก้า มี หก นะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบที่แอดจับให้ จับคู่ให้ก็ลองจับคู่เองเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ในตารางกำลังวันเนาะ ที่แอดจับคู่ให้ก็จะมี สามเจ็ด สามหนึ่ง สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสาม เก้าแปด เก้าหก หกแปด หกห้า หกสาม หกเจ็ด หกศูนย์ นะคะ ส่วนตัวกันก็จะมี ห้าสาม เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ และก็ สามสาม นะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วแต่โชคแต่ละคนด้วยนะเพื่อนๆเนาะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี สามเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ด เก้าสาม หกห้า และก็ หกศูนย์ นะคะ ส่วนชุดกันก็จะมี แปดศูนย์ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบเป็นพิเศษเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ